สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรากลับมาพบกันในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เป็นคาบเรียนนะคะที่เป็นคาบเรียนชดเชย แล้ววันนี้ก็ยังเป็นวันที่ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าวันนี้ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันใดคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน วันนี้ตรงกับวันอาสาฬหบูชาพอดีเลยนะคะ คุณครูมีการ์ตูนที่เกี่ยวข้องกับวันอาสาฬหบูชามาให้นักเรียนรับชมค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมการ์ตูนเลยค่ะ
เมื่อพระมหาบุรุษตรัสรู้ธรรมสำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ได้ประทับเสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นระยะเวลาเจ็ดวัน จากนั้นจึงเสด็จออกไปยืนกลางแจ้ง ทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อระลึกคุณของพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตรและอยู่ในอริยบถนั้นเป็นเวลาเจ็ดวันต่อมาจึงเสด็จไปจงกรมที่กึ่งกลางระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์กับบริเวณที่ยืนทอดพระเนตรเป็นเวลาเจ็ดวันเมื่อเสด็จจงกรมครบเจ็ดวันแล้ว ในสัปดาห์ที่สี่ได้เสด็จไปประทับนั่งขัดสมาธิในเรือนแก้ว ซึ่งเทวดาเนรมิตขึ้นถวาย ซึ่งพระองค์ได้ทรงพิจารณาอภิธรรมในเรือนแก้วนั้นตลอดเวลาเจ็ดวัน
น้องราคา น้องอรดี นั่นไงล่ะสมณโคดมผู้บรรลุธรรม
ใช่แน่แล้วพี่ตัณหา ต้องใช่พระสมณโคดมแน่แล้ว บิดาของพวกเราผู้เป็นถึงพญามารแม้จะยกกองทัพมาทำลายด้วยตนเองยังพ่ายแพ้กลับไป พวกเราต้องหาทางแก้แค้นให้จงได้
พี่ตันหาพี่ราคา ในโลกมนุษย์นี้ น้องยังไม่เคยเห็นชายใดที่จะมีจิตใจหนักแน่น เอาชนะพวกเราสามคนพี่น้อง ผู้เป็นตัวแทนแห่งความลุ่มหลงในกามฉันทะไปได้สักคนเลย น้องอรดีพูดถูกแล้ว พวกเราจะใช้ความเป็นหญิงผูกมัดพระสมณโคดม ให้ติดตรึงลุ่มหลงอยู่ในกามฉันทะตราบนานเท่านาน เจ้าชาย เจ้าชาย เจ้าอ้ออ้ออ้อ
ธิดามาร พวกเจ้ากลับไปเสียเถิด สิ่งที่พวกเจ้าพยายามอยู่นั้น ไม่อาจทำให้เราลุ่มหลงได้ เราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้ว
หม่อมฉันตันหากับน้องราคาและน้องอรดี ไม่ได้แกล้งใช้เล่ห์มารยา แต่พวกหม่อมฉันพึงพอใจในพระองค์จริงๆนะเพคะ
จริงๆนะเพคะ แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีชายใดที่ทำให้พวกหม่อมฉันพอใจและหลงไหลเหมือนอย่างพระองค์มาก่อนเลย
นั่นสิเพคะ พวกหม่อมฉันสามพี่น้องยินดีมอบกายมอบใจแด่พระองค์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆขอแต่พระองค์พึงพอพระทัยแม้จะเป็นเวลาอันสั้นก็ตามทีพวกหม่อมฉันก็ยินดีอย่างหาที่สุดไม่ได้เพคะ
เราได้บอกพวกเจ้าแล้วว่า เราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้ว ยังจะมีสิ่งใดที่พวกเจ้าจะแสวงหาได้ในที่นี้ จงไปเสียเถิด
ใบหน้าเราตัวเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้
โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินโอ๊ย ต่อไปนี้จะไม่มีผู้ใดทำให้พระสมณโคดมผู้ตรัสรู้บรรลุธรรมตกอยู่ในอำนาจได้อีกแล้ว
ในสัปดาห์ที่หก พระพุทธองค์เสด็จไปประทับเสวยมุติสุขที่ใต้ต้นมุจลิน ตลอดสัปดาห์นั้น มีฝนตกพรำตลอดเวลา พญานาคชื่อมุจลินทนาคราช เกิดศรัทธาจึงเข้าไปใกล้ แล้วเลื้อรอบพระพุทธองค์เป็นขนบ แล้วแผ่พังพานอยู่เหนือพระเศียร ป้องกันลมและฝน มิให้ตกต้องพระวรกายได้ ครั้นลมและฝนสงบแล้วก็คลายขนดออก แปลงเป็นมานพน้อย เฝ้าถวายบังคมพระพุทธองค์
ข้าพระพุทธเจ้า มุจลินนาคราช ขอถวายอภิวาทต่อพระพุทธองค์
ความสงัดเป็นความสุขของบุคคลผู้มีธรรม ความยินดีในที่สงัด ความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ความปราศจากความกำหนัด การพ้นจากกามทั้งปวงเสียได้ เป็นความสุขที่ประเสริฐในโลก การกำจัดความถือตัวตน เป็นความสุขอย่างยิ่ง
พระพุทธองค์เสวยวิมุตติสุขมาตลอดเจ็ดสัปดาห์ ยังไม่ได้เสวยพระกยาหาร ข้าพระองค์จึงได้นำผลสมอที่เป็นทิพยโอสถจากเทวโลก มาน้อมถวาย ขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิด
พาณิชย์ทั้งสองนี้เคยทำบุญร่วมกับเรามา ควรที่เราจะสงเคราะห์ให้ได้พบพระพุทธเจ้า
ดูสิพี่ตะปุสะ อยู่ดีๆเกวียนของเราทุกเล่มก็หยุดนิ่งเหมือนล้อถูกตรึงติดกับพื้น คนของเราช่วยกันเคียนตีวัวให้ออกแรงลากเท่าไรเกวียนก็ไม่ยอมขยับเลย
อืมแปลกจังทำไมถึง
พาณิชย์ทั้งสอง พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าขณะนี้มีมหาบุรุษเพิ่งจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ร่มไม้เกตด้านโน้น พวกเจ้าจงไปกราบเคารพและถวายข้าวสัตตุก้อนสัตตุผงที่พวกเจ้านำติดตัวมา พวกเจ้าก็จะพบกับประโยชน์สุขตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองขอถวายข้าวสัตตุก้อนสัตตุผงขอพระพุทธองค์ทรงรับด้วยเถิด
บาทของเราหายไปก่อนวันตรัสรู้เมื่อครั้งที่รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ถาดทองที่ใส่มา ได้อธิษฐานบารมีลอยน้ำไป คราวนี้นายพาณิชย์ทั้งสองมาถวายอาหาร บรรพชิตไม่ควรจะมีบาตรเกินกว่าหนึ่งใบ
ข้าพระพุทธเจ้าทปุสสะ และน้องพัลลิกะ ขอแสดงตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา และขอถึงพระพุทธกับพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองปรารถนาจะได้สิ่งของสักอย่างหนึ่งเพื่อไว้สักการะบูชา ขอทรงประทานด้วยเถิด
เราได้ตรัสรู้ธรรมอันละเอียดลึกซึ้ง ยากที่คนทั่วไปจะรู้และปฏิบัติได้ บุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวก พวกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อฟังธรรมก็รู้และเข้าใจได้ในเวลาอันรวดเร็ว เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำ เมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันที พวกที่มีสติปัญญาปานกลาง เมื่อฟังธรรม และได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติม ก็สามารถรู้ และเข้าใจได้ในเวลาไม่นาน เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ ซึ่งจะบานในวันถัดไป พวกที่มีสติปัญญาน้อย เมื่อฟังธรรม และได้รับการอบรมฝึกฝนอยู่เสมอ มีความเพียร มีศรัทธา ในที่สุด สามารถรู้และเข้าใจได้ เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ ซึ่งจะค่อยๆพ้นน้ำ แล้วเบ่งบานได้ในที่สุด พวกสุดท้าย แม้ฟังธรรมเท่าไหร่ ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือรู้ตามได้ แต่ก็เป็นปัจจัยให้บรรลุธรรมในภพต่อๆไป เปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตม มีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลา ไม่มีโอกาสพ้นน้ำเพื่อเบ่งบาน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราจะรักษาชีวิตไว้ เพื่อเผยแผ่พระธรรมสั่งสอนมวลมนุษย์ จนกว่าพระพุทธศาสนา จะแพร่หลายประดิษฐานมั่นคง เพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์
สาธุ สาธุ สาธุ
เฮ้ย น่าเสียดาย อาลาลดาบทสิ้นชีพมาเจ็ดวันแล้ว ส่วนอุทุกดาบท ก็มาด่วนจากไปเมื่อวานนี้เอง นี่ถ้าอาลาลดาบทยังมีชีวิตอยู่ต่ออีกเจ็ดวัน และอุทุกดาบทอยู่คอยท่าอีกเพียงวันเดียว ทั้งสอง ก็จะได้บรรลุอมตะธรรมอย่างแน่นอน
พระพุทธองค์ ทรงหยั่งรู้ด้วยทิพยญาณ ถึงความตายของอาลารดาบส กับอุทกดาบส แล้วทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่เคยปรนนิบัติเมื่อครั้งที่ทำทุกรกิริยา ว่าเป็นผู้มีสติปัญญามาก ถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนา จะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็ว นั่นพระสมณะโคดมที่พวกเราเคยปรนนิบัติรับใช้อยู่ระยะหนึ่งนี่นา
ใช่จริงๆด้วย อยู่ๆก็เลิกบำเพ็ญเพียร เอาอย่างนี้ ถ้ามาถึงพวกเราจะไม่ไหว้ไม่ลุกขึ้นต้อนรับปูแต่อาสนะเอาไว้ ถ้าพระท่านอยากจะนั่งก็นั่งไปเถอะ
ดูสิ ความดีใจที่ได้พบพระสมณะโคดม ทำเอาพวกเราลืมเรื่องที่ตกลงกันไว้ว่า จะทำเป็นไม่สนใจ แม้แต่เราโกณฑัญญะก็ยังลืมหมดเลย
ท่านสมณโคดม ทำไมที่ได้มาพบกับพวกเราที่ป่าแห่งนี้ได้ล่ะ
พวกท่านอย่าได้เรียกเราเช่นนี้เลย บัดนี้เราได้บรรลุธรรมโดยชอบแล้ว พวกท่านจงตั้งใจรับฟังเถิด ถ้าปฏิบัติตาม ไม่นานพวกท่านจะได้บรรลุธรรม
ในขณะที่ท่านบำเพ็ญทุกรกิริยาเป็นเวลาช้านานนั้น ท่านยังไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษได้เลย เมื่อท่านเลิกความเพียรเป็นเหตุให้พวกเราต้องจากมา แล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้ยังไง
ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เราเคยกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกท่านบ้างหรือไม่
จริงนะ ท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก่อนเลย
การพัวพันด้วยความสุขในกาม การทรมานตนให้ลำบากทุกข์ยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำ ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ ทางดำเนินสายกลางคือมรรคมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพาน อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น
พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาจบแล้ว ท่านโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรก
อัญญาโกณฑัญญะอัญญาโกณฑัญญะ โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ
ข้าพระองค์ขอบรรพชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
พระพุทธองค์ได้ประทานบรรพชาท่านวัปปะ วันแรมหนึ่งค่ำ ท่านภัททิยะ วันแรมสองค่ำ ท่านมหานมะ วันแรมสามค่ำ และท่านอสิชิ วันแรมสี่ค่ำ พอถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปด พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตร
ขันธ์ห้าได้แก่รูป คือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุข ความทุกข์ สัญญา คือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา
หลังจากฟังพระธรรมเทศนา ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์
ค่ะ เป็นยังไงคะ ดูการ์ตูนจบแล้วใช่ไหมคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน ในวันนี้ สวัสดีค่ะ